เออซอน แกว่ากลิ่นฉันวันนี้มันแปลกๆไหม เหมือนรสกาแฟลาเต้ของฉันมันเหมือนออกมาจากตำรายังไงไม่รู้
แน่นอนสิ วันนี้เด็กใหม่ชงนี่นา เห็นไหมเขาชั่งกาแฟด้วยตาชั่ง ตวงนมด้วยแก้วตวง คือจะเป๊ะทุกหยดเลยอะฉันรู้สึกสดใสเฟรชชี่มากเลยแหละ
ต่างจากพี่บาริสต้ามือเก่าเลยนะ รายนั้นประสบการณ์แน่น แถมยังรู้จักลูกค้าแทบทุกรายอีก ไม่เคยชั่งอะไรเลย ชงด้วยหัวใจล้วนๆ
ใช่ มือเก่าเขาชั่วโมงบินเขาสูง และจำลูกค้าได้ไม่พอ แกยังมีลูกเล่นเทคนิคแพรวๆ เรียกได้ว่าใครได้ผ่านมือแกชงนะ ออกมาเหมือนผ่านสมรภูมิรบกันเลยแหละ <laughs> แต่เด็กใหม่นี่กลัวเกินสูตรไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าตามตำราเป๊ะๆ
อืมแต่ก็ดีนะ อย่างน้อยก็รู้ว่าแกะสูตรไม่หลง <laughs> แรกๆต้องเป๊ะไว้ก่อน เดี๋ยววันหนึ่งประสบการณ์เยอะ และเขาก็จะเริ่มฟังเสียงในใจของกาแฟเอง
ฟังเสียงในใจของกาแฟเหรอ ฟังดูเท่ดีนะ <laughs> งั้นแกก็คงได้ยินเสียงตัวเองบ่อนทุกวันละสิ
แน่นอน ฉันคือกาแฟที่พูดเยอะที่สุดในร้านไง
สรุปวันนี้เราอาจจะไม่ได้รสมือเก๋า แต่เราได้รสความตั้งใจของบาริสต้ามือใหม่แทน